คนที่มาช่วยพระเอกอ่ะคนหนึ่งอ่ะดันฟื้นขึ้นมาก่อนงัวเงียฟื้นขึ้นมาเลยผีทำไงรู้ปะผีแม่งหันปืนไปแล้วยิงโป้งตายคนที่มาช่วยพระเอกตายยิ่งทุกวันนี้ยังงงอยู่เลยว่าผีหรือโจรทำไมมันโหดร้ายจังวะแบบ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับมีนนะครับ วันนี้มีนจะมาแชร์ประสบการณ์ไม่รู้ว่าจะบอกว่ามารีวิวไม่ได้มารีวิวเนาะคือจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการดูธี่หยดละกันเพราะว่ามีนเนี่ยเพิ่งได้ดูธี่หยดเมื่อไม่นานมานี้เองตอนนี้ก็เมษาปี24แล้วนะครับแล้วก็เพิ่งได้ดูแต่ว่าในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาดูกันจบไปนานแล้วก็เลยอยากมารีวิวในมุมมองของมีนเองแล้วกันเอาจริงแล้วธี่หยดเป็นหนังที่ดีนะรู้สึกว่าแบบมันสนุกนะครับถ้าใครได้ดูแล้วนะรู้สึกว่าธี่หยดมันสนุกอยู่ตั้งแต่ดำเนินเรื่องมาตั้งแต่แบบผีเข้าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับที่แบบว่าโดนผีเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันเพื่อที่จะแบบเอาผีออกไปจากน้องของตัวเองอะไรเงี้ยครอบครัวนี้มีพี่น้องทั้งหมดประมาณ 5-6 คนได้มั้งจำอันนี้จำแน่ๆไม่ได้นะครับแต่ว่าน้องที่เป็นผู้หญิงอ่ะ น้องลูกคนเกือบสุดท้องแล้วอ่ะเขาโดนผีเข้า แล้วก็ทุกคนก็พยายามทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้ผีอ่ะออกไปจากร่างของน้องอะไรเงี้ย คือดำเนินเรื่องมามีรู้สึกว่าในมุมมองของมีนเองนะมีรู้สึกว่าเอ้ยมันค่อนข้างที่จะดีนะหนังอะครับค่อนข้างที่จะสนุกแต่ว่าไม่ชอบอยู่ไม่ แบบคะแนนแม่งดีมาตลอดคะแนนเต็มมาตลอดเลยนะตั้งแต่หนังเริ่มเรื่องอะจนมาถึงฉากไหนรู้ว่าทุกคนจนมาถึงฉากที่แบบหมอผีปราบผีเกือบจะได้แล้วอะ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวต้องพาน้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมตอนท้ายเรื่องแล้วครับเหลือประมาณ10นาที20นาทีได้แล้วทุกคนในครอบครัวเนี่ยของเรื่องเนี้ย ก็จะต้องพาน้องเนี่ยไปโรงพยาบาลใช่ไหมก็เอาน้องขึ้นรถกระบะไปแล้วก็พระเอกเนี่ยก็เป็นคนขับรถไปแต่รถบังเอิญดันไปไม่ได้บังเอิญหรอกคือจริงๆแล้วในเรื่องอ่ะ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่าด้วยนะครับในรายการแล้วก็ในรายการ The Ghost แล้วก็เอามาทำเป็นหนัง เรื่องนี้ในหนังไม่น่าถ้ามินจะไม่ผิดในตอนที่เล่าอ่ะไม่มีนะแต่ว่าในหลังน่าจะเติมเข้าไปในหนังน่าจะมีการปรับปรุงให้มันได้อรรถรสอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่มินรู้สึกว่าฉากเนี้ยเป็นฉากที่แบบเฮ้ยเอาจริงเราดูมาทั้งเรื่องเราชอบหมดเลยนะแต่เราไม่ชอบฉากนี้เรารู้สึกว่ามันไม่จริงอ่ะรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันเกินไปคือในเรื่องเนี่ยคือทุกคนนั่งรถกระบะใช่ป่ะทุกคนนั่งรถกระบะไปหมดเลยอายุเป็นพ่อแม่นะมีพ่อแม่แล้วก็น้องเล็กอีกคนนึงที่ยังอยู่ที่บ้านแต่ว่าทุกคนหลายๆคนที่แบบว่าไปช่วยกันปราบผีหรือคนในครอบครัวเนี่ยบางส่วนอ่ะขึ้นรถมากับน้องเพื่อที่จะพาน้องมาโรงพยาบาลหมอผีก็มาด้วยนะแล้วคนที่ผีเข้าสิงเนี่ยนั่งตรงกลางรถจะเป็นรถกระบะนะครับเป็นรถกระบะแคปพระเอกขับรถแล้วก็ คนที่โดนผีสิงเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นหมอผีที่ปราบนั่งอยู่ริมฝั่งซ้ายมือของคนขับก็ขับไปจนถึงระยะหนึ่งอ่ะเหมือนผีก็พยายามที่จะสะกดจิตให้ทุกคนในรถหลับหมดสะกดจิตทุกคนให้หลับทำไมผีมันสะกดจิตได้ด้วยวะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรก็ยังพอรับได้เหมือนอาจจะเป็นแบบภาพหลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ พระเอกก็ขับไปก็พยายามที่จะต่อสู้แล้วก็ขับไปจนสุดท้ายไม่ไหวจริงๆคือพระเอกก็แบบหลับไปอ่ะแล้วก็รถก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นชนต้นไม้ พอชนต้นไม้เสร็จเนี่ยหมอผีอ่ะน่าจะเสียชีวิตนะน่าจะตายแบบโดนไม้ปักหน้าเลยปักแตะทะลุกระจกเข้ามาแล้วก็เสียชีวิตไปส่วนพระเอกเนี่ยในหนังอ่ะพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาที่ไม่โอที่รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าคะแนนหนังเรื่องนี้มันลดลงไปสำหรับเราอ่ะคือฉากไหนคือฉากนี้แหละคือฉากที่แบบผียังอยู่ในน้องสาวใช่ไหมพระเอกอ่ะฟื้นขึ้นมาเห็นทุกคนในรถหายไปหมดเลยน้องตัวเองก็หายไปด้วยแล้วก็เดินลงจากรถมาสรุปคืออะไรรู้ไหมทุกคนสรุปคือผีอ่ะลากทุกคนในรถอ่ะลงมากองอยู่ข้างล่างหมดเลยลากคนที่แบบยังมีคนที่ยังไม่ตายนะครับลากลงมา ลากในรถก็ลากลงมาท้ายรถกระบะท้ายกระบะก็มีคนนั่งอยู่ด้วยก็ลากทุกคนลงมากองอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วพระเอกอ่ะก็ฟื้นขึ้นมาพอดีก็เดินลงมาแล้วก็เจอพอดีเพราะว่ามันลากลงมากองอยู่ข้างรถไง ผีเนี่ยก็เลยคุยกับพระเอกผีคุยกับพระเอก <laughs> โอเคแหละคือผีคุยอ่ะก็โอเคแบบเข้าใจได้อ่ะคือมันก็อาจจะมีจริงก็ได้มันแบบว่าคุยกันอ่ะแต่คือผีต่อรองกับพระเอกผีอ่ะ ไปแย่งปืนพระเอกมาพระเอกมีปืนลงอาคมอยู่กระบอกหนึ่งนะที่เหน็บอยู่กับตัวตอนเกิดอุบัติเหตุอ่ะผีก็น่าจะเอามาแหละแย่งปืนมาอะไรเงี้ยผีลากทุกคนลงมาหมดเลยยกเว้นพระเอกที่ไม่ได้ลากลงมากูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ลากลงมาให้หมดผีก็เอาปืนเนี่ยจ่อหัวตัวเองอ่ะแล้วคุยกับพระเอกว่าให้กูยิงเลยดีไหมอะไรเงี้ยให้กูยิงน้องมึงเลยดีไหมให้กูยิงร่างนี้เลยดีไหมอะไรเงี้ยครับพระเอกก็แบบคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ปืนอยู่ในมือของผีผีก็บอกว่าหรือจะให้กูยิงคนอื่นก่อนดีให้กูยิงใครก่อนดียิงพี่มึงก่อนยิงน้องมึงก่อนดียิงอาจารย์มึงก่อนไหมหรือให้กูยิงน้องก่อนดีหรือให้กูยิงมึงก่อนดีเรื่องมันก็จะประมาณเนี้ย คือผีต่อรองกับพระเอกอะพูดง่ายๆผีข่มขู่พระเอก ทุกคนพี่ก็เลยงงว่าแบบเอาจริงอะสำหรับผมอะคะแนนเรื่องนี้ที่ลดไปอะคือแม่งเพราะฉากนี้เลยคือแม่งดูแบบไม่รู้อะดูไม่จริงมากดูแบบไม่น่าจะเป็นไปได้มากๆเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทั้งเรื่องที่แบบผ่านมาก็ทำเรื่องค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างดีนะคะแนนก็แบบมาก็รู้สึกว่าคะแนนมันก็ดีมาเรื่อยๆอะจนมาถึงฉากเนี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันถึงแบบคือผีต่อรองกับคนอะกูงงว่าแล้วแบบคือผีจะเอาอะไรเราถามแค่นี้ผีจะเอาอะไรมึงต้องแบบว่าเป็นผีจริงอะมึงวิ่งหนีถ้ามึงอยากได้ร่างอะมึงวิ่งหนีไปก็จบแล้วทำไมมึงต้องเอาปืนมาจ่อหัวตัวเองจ่อหัวคนนั้นคนนี้แล้วก็ขู่ด้วยคือแบบต้องการอะไรจากการทำสิ่งนี้เข้าใจปะคือแบบไม่รู้เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นคือถึงจะมีผีสิงร่างจริงๆอะแต่การสิงร่างมันก็ต้องมีแบบจุดมุ่งหมายในการสิงร่างปะวะมึงก็ต้องแบบอยากได้ร่างมึงก็วิ่งหนีไปสิมึงได้ร่างแล้วอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมึงต่อสู้แล้วที่แบบมากไปกว่านั้นอะคือแบบ คนที่มาช่วยพระเอกอะคนหนึ่งอะดันฟื้นขึ้นมาก่อนงัวเงียฟื้นขึ้นมาเลยผีทำไงรู้ปะผีแม่งหันปืนไปแล้วยิงโป้งตายคนที่มาช่วยพระเอกตายยิ่งทุกวันนี้ยังงงอยู่เลยว่าผีหรือโจรทำไมมันโหดร้ายจังวะแบบมึงต้องการอะไรจากการทำสิ่งนี้ จนคือมันก็ดำเนินไปนะครับก็เข้าไปดูในหนังได้คือมันก็เป็นการต่อรองกันระหว่างผีกับคนเนี่ยแหละ จนผีอ่ะคือมันก็ มีช็อตที่แบบเหมือนผีออกจากร่างเหมือนพระเอกอ่ะก็พยายามที่จะแบบต่อสู้กับผีแล้วก็ทำให้ผีออกจากร่างของน้องตัวเองได้อะไรเงี้ย เพราะว่าผีมันในหนังมันประมาณว่าแบบผีจะไม่อยู่ในร่างที่บาดเจ็บอะไรเงี้ยนะพระเอกก็เลยเอามีดอาคมหรือมีดอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็แทงไปตรงแขนของน้องตัวเองผีมันก็ออกจากร่างไปพระเอกก็แย่งปืน ลงอาคมจากร่างของน้องมาได้แล้วก็เอาปืนกรอกใส่ปากผีแล้วยิงโป้งแล้วผีก็เลยตายผีตายอีกรอบนึงงงมากนึกว่า Resident Evil ผีก็เลยเละ เสร็จแล้วไปถึงโรงพยาบาลนะครับทุกคนพอเหตุการณ์นี้มันผ่านไปได้อะมันก็ไปฟื้นอีกทีหนึ่งคือที่โรงพยาบาลฉากก็ตัดไปในตอนที่แบบอยู่โรงพยาบาลแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่ผีเข้าเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาคือน้องอะพูดง่ายๆน้องของพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็พูดกับพระเอก ไม่ใช่พูดกับพระเอกพูดกับน้องอีกคนหนึ่ง น่าจะเป็นพี่ของคนที่โดนผีสิงอ่ะพูด เชิงว่าแบบว่ากูไปก่อนนะกูไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบท้องโตแล้วก็ตายไปอันนี้ก็รู้สึกขัดใจนิดคือจริงๆแล้วการที่แบบว่าถ้าผีมันถ้าเรื่องที่เท่าที่แบบเคยได้ยินมาแล้วกันคนที่โดนผีกินไปข้างในแล้วครับร่างกายถ้าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะบอกก่อนเพราะว่ามีนเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ หมายถึงว่าคือไม่ได้เชื่อว่าแบบผีมันสามารถจะกินเครื่องในอะไรเราไปได้อะไรเงี้ยคือไม่เคยเห็นแล้วกันอ่ะไม่เคยเห็นกับตาเราก็ไม่รู้ว่าจริงไหมอะนะแล้วก็แบบไม่ได้มันก็ไม่ได้พิสูจน์ด้วย ไม่รู้พิสูจน์ยังไงแต่รู้สึกว่าเอ้ยการที่แบบว่าถ้าโดนผีกินอะถ้าที่เท่าที่ฟังเรื่องเล่ามาก่อนหน้านี้แล้วกันถ้าโดนผีกินอะส่วนใหญ่อะคนที่ตายก็จะแบบฟีบเนาะเหมือนแบบเหมือนร่างกายนี้มันเน่าไปนานแล้วอะแต่ที่ร่างกายนี้ยังอยู่ได้เพราะว่าแบบมีผีสิงอยู่อะไรถ้าเป็นเรื่องเล่าเรื่องผีทั่วๆไปมันจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบดันท้องโตอะ พอบอกว่ากูไปแล้วนะแล้วล้มตัวลงนอนเงี้ยแล้วท้องดันโตแล้วก็แบบสำลักกระอักเลือดออกมาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็ดูขัดๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็สุดท้ายไอ้น้องคนที่โดนผีสิงอ่ะก็ตายอันเนี้ยสำหรับมีนเองอ่ะถ้าทั้งเรื่องมา ถ้าจะให้คะแนนหนังเรื่องธี่หยดเนี่ยให้ 7.5 สำหรับมีนเองนะในมุมมองมีนนะมีนให้ 7.5 หักคะแนนเลยตรงที่แบบว่า ผีต่อรองกับคนหักคะแนนตรงนี้เอาจริงคือตรงอื่นพี่ไม่ได้มีปัญหาเลยทุกคนก็รู้สึกว่ามันโอเครู้สึกว่ามันเป็นแบบมันอาจจะเป็นไปได้มั้งอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าในเรื่องของผีต่อรองกับคนแล้วผีเอาปืนมายิงคนเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นการทำเป็นการแบบคือมันก็แต่งเติมขึ้นเพื่ออรรถรสของหนังแหละอันนี้เข้าใจได้แต่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าสำหรับเราเองอ่ะมันไม่ค่อย make sense ว่ะ <laughs> ก็เลยหักคะแนนในส่วนนี้ไปก็เลยเหลืออยู่ที่ 7.5 คะแนนแล้วสำหรับมุมมองของทุกๆคนนะครับถ้าทุกคนมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้หรือให้คะแนนเท่าไหร่อ่ะตัดคะแนนตรงไหนหรือว่าได้คะแนนในส่วนไหนเนี่ยสามารถ Comment ทิ้งกันไว้ได้นะทุกคนคือพี่เองอ่ะก็จะเข้าไปดูเข้าไปอ่านเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนให้คะแนนเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วก็มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้แต่สำหรับพี่เองพี่รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่โอเคเรื่องนึงนะเป็นหนังที่โอเคเรื่องนึงแค่ไม่โอเคแค่ฉากนั้นแหละสำหรับพี่นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมารีวิวหนังให้ฟังเฉยๆแล้วก็มี Comment อะไรก็ Comment ทิ้งกันไว้ได้ครับแล้วก็พี่จะเข้าไปอ่านถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย